ครูนิยามเกษียณว่าเกษียณคือฉันไม่ต้องทำงานเพื่อเงินแล้ว แต่ฉันจะไม่หยุดทำงาน เพราะอะไรเพราะฉันทำงานที่ฉันชอบฉันจะหยุดทำไมอ่ะ <laughs> ฉันก็ไม่หยุดไงฉันจะไม่หยุดทำงาน แต่ฉันจะไม่ทำงานเพื่อเงิน เงินคือคุณค่าที่ฉันได้เอ็กซ์ตร้ามาในสิ่งที่ฉันให้คุณค่า แต่ฉันไม่ได้ทำเพื่อมัน ครูก็นิยามมันแบบนั้นในนิยามของครู ครูถามต่อว่า อิสรภาพทางการเงินและเกษียณคือเท่าไหร่ แล้วครูก็คำนวณมันออกมา พอครูคำนวณมันออกมา โอเคอะได้เท่านี้ใช่ไหม ได้ แล้วครูก็ตั้งเป้าเลย ทุกคนฟังให้ละเอียดนะ ครูตั้งเป้าเลย ในข้อแม้ว่า ฉันจะทำแต่งานที่มีคุณค่าเท่านั้น ฉันจะต้องมีความสุขในการทำเท่านั้น คนต้องได้ประโยชน์จากฉันเท่านั้น สิ่งที่ฉันทำ ฉันได้เงิน แต่มันต้องดีกับทุกคนเท่านั้น และครูเชื่อว่ามันทำได้ และครูเชื่อว่าครูทำได้ พอครูฟันธงแบบนั้นนะ วิธีการมันออกมาเต็มไปหมดเลยอะ <laughs> มันอยากได้มากเลยอะมันเห็นตัวเองไปแล้วอะว่ามันดีสักขนาดนั้นอะ แล้วทำไมคุณไม่ทำให้มันได้อะ นี่ครูถามจริงๆนะไม่ได้กวนนะ เวลาคนทำเรื่องที่ไม่ชอบมันจับกันได้ มันดูกันออกนะ ว่าทำในเรื่องที่ชอบหรือทำในเรื่องที่ไม่ชอบอะมันจับกันได้นะ เวลาคนที่มันแบบทำแต่งานที่มันมีความสุขอะ เราเลือกได้อะเรามีอิสรภาพในชีวิตอะ เขาเป็นแบบนี้ทำไมไม่ทำกันนะทำเลยนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ